วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่อะไรวะหน้าโรงพยาบาลอะไรนะเมื่อกี้ที่ที่หนูได้โลไปอะหน้าโรงพยาบาลมหาชัยไป คือต้องย้อนอย่างนี้ตอนสมัยตอนที่ทำลิเกเท่งเถิดเทิงเรามีพระเอกคนหนึ่งชื่อกบชินวัตรชินวัตรชัยโยเป็นน้องบุญธรรมแล้วก็สนิทกันใช่ไหมก็คือเป็นน้องบุญธรรมก็ต้องสนิทอยู่แล้วแหละและตอนนี้ก็คือลิเกไม่ได้ทำแล้วน้องเนี่ยมาเปิดเป็นร้านอาหารปิ้งย่างวันนี้ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่ามันบอกว่ามันอยู่ร้านทุกวันและร้านนี้เขาเป็นร้านใหม่
เขาเปิดหรือยังดีกว่า
เปิดแล้วเขาเปิดสาขาที่เป็นสาขาที่สองแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเวลา
ไม่รู้เดี๋ยวแม่ลองโทรหาก่อนนะว่าเออวันนี้อยู่ร้านไหมถ้าอยู่แล้วเราจะเข้าไปถ่ายถ้าไม่อยู่แม่ก็มีอีกช็อตหนึ่ง หิวใช่ไหม
หนูอยากกินอ่ะ
เอออยากรู้เลยอ่ะหิวหิวยังกินแล้วอร่อยไหมกบเจ๊
ครับเจ๊
เออเจ๊เองกบกบอยู่ร้านหรือเปล่า
อยู่ร้านครับเจ๊
อ้าวโอเคงั้นเออร้านเปิดหรือยังอ่ะ
ร้านเปิดแล้วครับเจ๊
โอเค
เจ๊มาเหรอ
ไม่เกินใช่ใช่ใช่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเจ๊ไปถึง
ได้ครับเจ๊เจอกันครับเจ๊
โอเคครับ ครับครับคร
ครับเจ๊สวัสดีคัรับ
บครับมันไม่ใช่แค่นี้มันมีเซอร์ไพรส์คือไอ้กบเนี่ยเขามีเพื่อนซีที่เป็นพระเอกลิเกคือพระเอกลิเกกฤษชัยวัฒน์และเขารักกันมากเลยแล้ววันนี้แม่เนี่ยเซอร์ไพรส์คือเอาไอ้ไอ้ไอ้ชินไอ้ชินวัฒน์มาเจอกับไอ้กฤษชัยวัฒน์เออ
จริงเหรอแม่พากิจชัยวัฒน์มาเจอชินวัฒน์เหรอแม่
ขับรถ เออพาคือพาไอ้แต่มาเจอไอ้กบเออง่ายๆเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์สองสองเซอร์ไพรส์
แล้วแต่เขาเป็นใคร
นะแต่เขาเป็นพระเอกลิเกเขาเป็นเจ้าของเพลง
ขับรถอะไรวะ
ขอทานหัวใจที่มาขอทานหัวใจแม่เขาไม่ร้องแบบนี้ลูกเขาร้องดีกว่านี้
เขารู้จักเราได้ไงเขาเป็นเพื่อนนาต้า
ถึงแล้วลูก เขาเป็นเพื่อนนาต้า
แล้วถึงแล้วอะไรแม่ปลอมมากเลยเมื่อกี้แม่เพิ่งโทรบอกนะกบเราไม่ต้องพูดว่าถึงแล้วแล้วถึงแล้วก็ค่อยลงจากรถว่าถึงแล้วคะอะไร
โอเค โอเค เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนนาต้านาต้าเนี่ยเป็นน้องแม่อ่าลูกพี่ลูกน้องกันไอ้แต่เนี่ยก็คือสนิทกันมากแล้วสนิทกับเราด้วยมาเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันเดี๋ยวนี่นี่คือพระเอก
สวัสดีครับ
พระเอกอ่าเจ้าของเพลงอะไรนะ
ขอทานหัวใจ
สักหน่อยสิ
เธอตอบไม่รักหน่อยเดียวใช่ไหม
นิดนึงอีกนิดนึง
หัวใจพี่จะขาดแล้ว
เฮ้ย แป๊บนึงเอาแม่เอาใหม่เมื่อกี้เปิดไมค์อยู่หนูคุยกัน
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว
เพลงมันไม่ได้มันขนาดนั้นลูก
น้องแก้วไม่เห็นใจบ้างใจเราสนุกอะไรเราสนุกได้
วันนี้เซอร์ไพรส์ก็คือเอาไอ้แต่มาเจอไอ้กบนะแม่พูดถูกแล้วนะเอาดับเครื่องก่อนโอเคโอเคโอเคไป อยู่หน้าพาไปข้างหน้า อุ้ยร้านใหญ่อ่ะ
หิวอ่ะ
หิวอ่ะเออใช่
หิวอ่ะ
อุ้ยแม่ไม่อยากให้หนูรู้สึกว่าหนูหิวมากไงเพราะเราจะไม่รู้ว่าคือมันอร่อยหรือไม่อร่อยอุ้ยร้านใหญ่มากชื่อร้านอะไรนะลูก
กิวโซ่กริวโซ
กริวโซกริวโซแปลว่าอะไร
หิวโซไง
กริวโซก็คือย่างใช่ไหม
มาจากคำว่าหิวโซ
อ๋อเหรอสาขาแรก
กริวโซมาจากหิวโซ
สาขาแรกของเขาคือชาบูโกสวัสดีครับพี่กบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบา
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีตากล้องนะครับโอ้สวัสดีพี่พี่สวัสดี
ย
มาไงอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะมากันแบบยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งงดิงง
ร้านกริวโซคิวโซเนี่ยมามาจากคำอะไร
ร้านกิวโซ่
เออกล้องกล้องหันตูดให้กล้อง
ร้านกิวโซ่กินแปลว่ากิน
อ๋อฮะโซคือหิวโซ
ประมาณนั้น
เฮ้ยโยกได้ไงอ่ะ
กินไม่หายหิวโซน้องหยก
เก่งมากอ่ะฮะ
แนะนำก่อนจริงๆแล้วอ่ะเรามี
อันนู้นอ่ะเราเคยกินชาบูโก
ร้านชาบูโก
นานแล้ว
นะครับธรรมดาอยู่ที่ซอยเทศบาลแปดในตัวเมืองวันนี้เจ๊มาถูกวันเลย
ทำไมอ่ะ
เทศกาลหอย
เฮ้ย
เทศกาลหอย
ใช่แล้ว
เข้าทางเข้าทางเลยไหม
ชอบ ชอบ
เข้าทางเลยไหม
มาไม่เสียเที่ยว
อันนี้หอยนางรมที่เรา import มาจากเกาหลีเลย
ทำไมไม่เอาสุราษฎร์อ่ะ
สุราษฎร์หอยมันใหญ่ไป
อ๋อ
อ๋อ มันไม่พอดีคำ
อ๋ออุ้ยแต่แม่ชอบมากเลยถ้าแบบว่า
มีอบชีสมี
กระเทียม
มีมี
เนยอ่ะเนยกระเทียมอ่ะ
ใช่มีหลายรสชาติแต่ก่อนหน้านี้
ลาบปากจริง
แต่ก่อนหน้านี้มีกุ้งแม่น้ำผ่าหลังหมดเทศกาลไปแล้ว
หมดเหรอกุ้งจะมีอีกเมื่อไหร่
กุ้งจะมีหลังจากหมดเทศกาลหอย
นั่นกลับดีกว่ารอมากุ้ง
<laughs> วันนี้ก็ยังมีกุ้งกุ้งแม่น้ำเผาอยู่เหมือนเดิม
หนูหนูหวัดดีกล้องลูกหวัดดีกล้องโอ้ ว่าไงไอ้ต้า
พี่ตาพี่ตาพี่ตา
พี่ต้าเมื่อก่อนเล่นลิเกอยู่ด้วยกันหนูหนูทันน้าต้าเล่นลิเกมันลูกเห็นไหมลูก
อืม
ก็เห็นหมดอะเห็นนักกบด้วยเห็นทุกคนก็บอกแล้วภาพความทรงจำตอนเด็กนักกบหล่อมาก
ใช่
ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่เพียงแต่ว่า
โตขึ้นแล้ว
โตขึ้นราศีดี
โตขึ้นแล้ว
แก่ขึ้นแล้ว
ใช้ ใช้คำว่าโตขึ้นดูดีแบบ
ไอ้โตโตขึ้นนะดีแล้ว
หนูพูดดีไหมหนูพูดดีไหมโตขึ้นแล้ว
ดูดีดูดี
ใช่ใช่
นี่นี่ตอนที่เล่นเนี่ยกูเป็นพระเอกในในลิเกมาเจอกันมันต้องต่อกรลิเกใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอยากฟังอยากฟังอยากฟัง ดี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 
หนูหนูเล่นด้วยได้ไหม
ดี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 เฮ้ยหนูเล่นด้วยได้ไหม
อย่างนี้
ต่อด้วยนะ
มีเชื้อสายมีเชื้อสาย
หนูเล่นด้วยเล่นด้วยได้ไหมเล่นด้วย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 
มีพระเอกนางเอกก็มีนางโกงด้วย
แม่แม่แม่ไอ้ใหญ่วนมานี่วน
เออนี่ได้คอนเทนต์แล้ววันนี้ได้คอนเทนต์แล้ว
เอาเราเอาเราเกี่ยวกับร้านไหมเราเกี่ยวกับร้านไหม
วันนี้บ่ายสามกำลังหิวมาร้านกิวโซ ร้านเขา นี่โก จริงๆ
ดึงดึงต่อ
เออแล้วแต่รับรองเมนูเนียบนิ่ง
อร่อยจริงๆพี่จ๋า
แหม่ไหมไม่ทิ้งลาย
มาก่อนลาละมาก่อนลา
หรืออยากกินหมาก็ได้
หมาที่ไหน
เวลาบ่ายสามกำลังหิวมาร้านกริวโซ ร้านเขานี่โก จริงๆ
เมนูก็เฉียบเนียบนิ่ง
อร่อยจริงๆพี่จ๋า
วันนี้หนูอยาก
ไม่
จริงๆหรือจะกินปลาก็ได้
อ่าไปไปไปก่อนไปก่อน
อ่ะแล้วก็
อ่า
ไลน์ ลูกสาวสองคน ลักษณะจะถูกใจเราป้าป้ายายยาย
ยาย่า หิวอะ
ดีใจวันนี้ที่ได้มาเจอ พบกับไอ้เกอเพื่อนกบ
หวาน
นี่
วันนี้ดีใจ
ที่ได้มาพบ
มากันครบ
คุ้มค่า
คุ้มค่า
เอาลงสักทีสิ
ลงว่าอย่างนี้ดีกว่าควักมือด้านหน้า
อารมณ์
รีบไม้หนู รีบส่งเมนู
เชิญมา
รีบมา อันนี้นะเดี๋ยวให้น้องแนะนำให้น้องแนะนำ
อันนี้ต้องย่างก่อนนี่ยังไม่กรอบ
แนะน
อันนี้เป็นใบสแกนสั่งอาหารนะคะ ลูกค้าสแกนสั่งอาหารได้เลยนะคะ
ครับ
ส่วนอันนี้เป็นตัวหนีบสั่งหอยนางรมกับหอยแมงภู่ค่ะ ลูกค้านำตัวหนีบตัวเนี้ยค่ะ เดินไปสั่งได้เลยตรงบาร์กระจกสีดำฝั่งทางด้านนู้น
อ่า
ำเอาอันนี้ไปหนีบหอย
เลยนะ ใช่ค่ะ
ใช
โอ้
่
มันจะเจ็บไหมอ่ะ
ตายแล้ว สงสารจังเลยอ่ะ
<laughs> ส่วนน้ำเนี่ยเราต้องไปตักเดี๋ยวให้ให้เด็กไปตักให้ดีกว่า
อันนี้มันเป็นอะไรอะ à la carte หรือว่าหรือว่า
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ครับ
บุฟเฟ่อ๋อบุฟเฟ่เหรอตอนนี้กบยังเล่นลิเกอยู่ไหม
ยังเล่นอยู่บ้างครับ
จริงเหรอ
เล่นเล่นกัน
เล่นอยู่บ้างเลือกที่จะไปเล่นแล้วครับเพราะว่าแต่ล่าสุดเพิ่งไปผ่าหัวเข่ามาด้วยไปเตะบอลแล้วเส้นเอ็นไขว้หน้าขาดหมอก็เลยให้พักอีกแปดเดือนคือเรื่องเตาเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเป็นเจ้าแรกๆเจ้าแรกๆที่เป็นเตาชีสข้างๆเนี่ย
อ๋อ
ขอบ
เอาไว้ใส่ชีส
ขอบเตาอะนะ
อ่าขอบเตาไว้ใส่ชีสใส่ข้าวโพดเราย่างเนื้อย่างหมูจะไม่ติดกระทะ
ต้อง
เออ
อ่า
พิสูจน์
เออดีอ่ะ
ข้างๆใช่จะใส่ข้าวข้าวโพดใส่ชีสใส่
ไม่เอาอย่างนี้ไม่อยากฟังคนดูก็ไม่อยากดูอยากแบบเป็น
อ่า
จากเห็น
กอลิเกดีกว่าเออกอลิเก
อ่า
ตรงนี้เอาไว้ใส่ชีส
ดีกว่า ถามดีกว่า
เราไม่ผิดใช่ไหม
เออ
ตรงนี้เอาไว้ใส่ไข่
อ่า แล้วฝั่งนู้นยังไงกันล่ะพี่
ฝั่งนี้ไว้ใส่ข้าวโพด
โอ้
อบเนย
กลัวต่อยากกลัวต่อยาก
จริงๆแล้วผมก็เล่นลิเกอยู่นี่แหละเจ๊
ได้ เออ
เล่นอยู่ประจำแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยมันเหมือนเราเริ่มอิ่มตัว
เออ
เราก็เลยผันตัวมาทำ ร้านอาหารกับกับน้อง
ธุรกิจ
ธุรกิจ
สาวของของจอยของแฟน
ของแฟนเป็นกงสี
ซึ่งก็ ใช่
และร้านทำมาแบบโอเคเลยใหญ่เลยอ่ะ
เจ๊ไปร้านเก่ามาแล้วเนาะร้านเล็กอันนี้ร้านใหญ่กว่าเก่า
ใช่ร้านเก่า โอ้อันนี้ใหญ่เลย
แล้วก็ลายอาหารมันก็จะแตกต่าง
เยอะเยอะขึ้น
เยอะขึ้นมากขึ้น
เปลี่ยน feel ไปเลยเหรอ
เปิด เปิดได้กี่กี่กี่วันกี่เดือนแล้ว
ร้านเนี้ยมาเปิดใหม่ได้ประมาณสักเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือน
เป็นไงพี่ feedback
เป็นไง
ดีมาก
แล้วตรงเนี้ยที่ติดกันเนี่ย
ชาบูเราเปิดชาบูก่อน
และนี่ปิ้งย่าง
นี่ปิ้งย่าง
อ๋อ
เออ
เล่นลิเกเนี่ยเขาบอกว่าต้องใจรักเนาะเพราะว่าเล่นลิเกกับละครการแสดงเนี่ยเล่นลิเกเหนื่อยสุด
ใช่
จริง
ใช่ถูกต้อง
สามสี่ชั่วโมงแล้วต้องใช้เวลาคือหนึ่งหนึ่งวันเต็มๆกลางวันเริ่มเดินทางนะหนึ่งทุ่มเริ่มแต่งหน้ากว่าจะเล่นจบเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช้สมอง ใช่
กลับถึงบ้าน
กว่าจะเดินทางกลับใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงค่าจ้างอ่ะน้อย
น้อยมาก
น้อยนิด
น้อย
น้อยมาก
ถูกใช่คือได้เลย
แต่ YouTube ช่องเราเนี่ยแม่ยังไม่เคยร้องลิเกแบบชัดๆเลยนะสิบนิ้วกราบเท้า
ไปเรื่องน้ำไหมไปเรื่องน้ำก่อนไหมไป
น้องสาวพี่เท่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กไปเอาก็ได้
เออ
ปากชื่อส้มเช้งสามช่า
มาเผื่อด้วย
อ่า
นี่
สัดส่วนรูปร่างสวยอย่างดาราแต่งตัวสู้ซ่าหวาดเสียว
เดี๋ยว
นี
นี่เจแม่น่ะ
ลง่ได้เลย
ลงว่า
มอง
มองคน
อะไรนะ
เดียวนมแหมนมเบลเลอร์ระดับซุปเปอร์ยกโปง
เดียวลง อย่า
เออ
ส้มยังไม่ปอกท่านอย่าบอกว่าปอกรับรองลูกโตไม่เปรี้ยว
ไม่เอาร้องใหม่หนูร้องเล่นเฉยๆ
เอ้ยต่อได้เลยถ้าจับข้างนอกเอา
อ่า
เอ้า
อย่าบอกว่านิ่มอยากให้ลองชิมเนื้อในจะพาเป็นซีเอาฉีกดูก็ได้ส้มเช้งนะไม่ใช่
อร่อยดี
ส้มเสียว
นี
มีไหมมีไหมมีกรประจำตัวไหมขอสักสามวรรคอ่า
กราบทักทายน้องชายพี่เท่ง
แน่
ท่านอย่าลงเล่น
ลงเลยครับลงเลยลงได้เลย
ดาไล สิบนิ้วพนมก้มกราบน้านายท่านอย่าหนีหายไล่โห
เออ
กราบยายกราบยา บรรดาญาติญาติฝากชื่อชินวัตรชัยโย
เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
หอย
อันนี้คืออะไร
หอยนางรมเหรอ
หอยนางรมอันนี้หอยอะไร
ไม่ใช่หอยนางรมทำอะไร
เลือกระเทียมไงซอสกระเทียม
กระเทียม
แล้วยังไง
เนยกระเทียมไง
อืม
ไม่ได้จิ้มเลย
กรอบมาก
ใช้ได้ไหม
กินเบาๆอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยอร่อยจริง
ต้องจิ้มกับอะไรไหมแนะนำ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
เหรอ
อร่อยจริงอ่ะขอหอยเพิ่มนะ
เด็ด
ลิเกเดี๋ยวนี้กับลิเกเมื่อก่อนเล่นเหมือนกันไหม
นี่ไงพริกที่พี่ต้านี่ไง ฮะ
มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่หรอก
ยังไงนะ
ลิเกสมัยก่อนกับลิเกเดี๋ยวนี้มันอยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันเจ๊
อย่าอีก
อืม
เออ
ลิเกสมัยเนี้ยผมว่าไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะดังไม่มีโซเชียลแต่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลดังได้เพราะโซเชียลก็มี
อยู่บ้านก็เล่นได้
ได้เพราะความสามารถก็มีเยอะ
เอออืม
ใช่ไหมโซเชียลมันช่วยได้เยอะแล้วอย่างเดี๋ยวนี้มี เอฟ ซี หลายๆรุ่นการเล่นลิเกก็แตกต่างกันไปไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังใช่ไหมเอาอย่างเจ๊เล่นเป็นแม่เลี้ยงผมเนี่ย
เออ
ก็ตีกันจริงๆจังๆแต่เดี๋ยวนี้มันออกแนวตลกขบขันซะมากกว่า
อืม ให้มันมันอยู่ที่คน
คือ พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้เป็นลิเกง่าย
ใช่ลิเกง่ายโปรโมทให้น้องเขาหน่อยสอนรามน้ำเพชร
อ่า
เนี่ยเขาเป็นสำนักถือเขาเป็นสำนักเวลาเขาเล่นเรื่องอะไรเขาก็จะซ้อมกัน
เราเห็นในโซเชียลอ่ะเฮ้ยลิเกใหม่ๆอ่ะเด็กๆหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่
แม่แล้วสมัยแม่เล่นลิเกเป็นไงมั่ง
แม่เป็นลิเกที่แม่ไม่ค่อยมีเวลาไปฝึกไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยหรอกเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเขาก็จะมีแบบเหมือนลูกลูกใครลูกมันหลานใครหลานมันที่เขาจะฝึกสอนกันเองพ่อแม่เป็นลิเกก็จะสอนให้ลูกเป็นลิเก
ใช่
แต่ว่าแม่เนี่ยพ่อแม่ไม่ได้เป็นลิเกตาไม่ได้เป็นลิเกยายไม่ได้เป็นลิเกแต่น้าเป็นลิเก
ได้พิมพ์เป็น
อ่ะน้าพินเป็นแต่ว่าน้าพินก็ไม่ได้สอนก็ต้องเป็นอะไรอ่ะ
ครูพักรักจำ
นักนักคองก็เป็นแต่ว่าต้องเป็นครูพักรักจำอ่ะทีนี้ถามจริงเอ้ยบอกจริงนะถามจริงๆที่ชอบเลยตอนนี้คือชอบเตา
อ่า
มาก เพราะปกติที่เราไปกินเนี่ยร้านทั่วไปเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเตาเนี่ยมันจะสูงสูงแล้วมันจะวางหมูวางไก่ได้นิดเดียวอะเต็มแล้วแต่นี่คือมันแบและที่สำคัญคือมันไม่ติดกระทะดี
เตา อ่าฮะ
ใช่ใช่เรื่องรูปลักษณะแบบเนี้ยมันอาจจะมีแบบที่อื่นทำแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรติดกระทะเลยหนูย่างปลายังไม่ติดกระทะเลยอะแบบเราไม่ต้องใส่เนยไม่
มาก
เราเคลือบ
ต้องใส่อะไรไป
เคลือบโดยที่ปลอดสารนะ
เออ
แล้วก็เวลาน้ำมันมันมีปุ๊บเราก็จะเอากระดาษเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยขนมปังเนี่ยเช็ดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะใสเลย
ขนมปัง เออ โอเคทีนี้อยากรู้ราคาอ่า
ราคาเริ่มต้นนะครับที่สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบบาท
อ่าสามร้ ร้อยสามสิบเนี่ยกินเนื้อกินหมูกินซีฟู้ดได้หมดยกเว้นแซลมอนกับ
หอยนางรมและถ้าเพิ่มเพิ่มถ้าจะกินหอย
หอยใช่ เพิ่มเป็นราคา
แล้วก็กินแซลมอน
อ่าเป็นราคาสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
อ๋อเพิ่มอีกสี่สิบบาทเองก็กินสามเจ็ดแปดดีกว่า
ใช่ มีแซลมอนดอง
เออ
แล้วก็หอยนางรมเนี่ย
คือทั้งหมดเลยเอางี้ดีกว่าทั้งหมดที่อยู่ในร้านจ่ายสามเจ็ดแปด
ใช่
ทีนี้อยากรู้ว่าราคานี้นี่ถึงวันที่เท่าไหร่เพราะที่เห็นบอกว่าฉลองฉลองร้านครบสิบปี
ราคานี้ ครบสิบปีที่เปิดร้าน
อ่า ใครที่ดูคลิปนี้นะคะให้มาที่ร้านนี้แล้วก็ขอเป็นโปรนี้เลย
มาที่ร้านนี้ เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน
สามร้อยเจ็ดสิบแปดบอกว่าดูช่องส้มเช้งมา
ให้โปรนี้แต่มาตั้งแต่สี่ท่านเลยนะ
อ่า
มาสี่ท่านขึ้นไปมาเช็คอินที่นี่มาถ่ายรูปได้ราคานี้เลย
อ่ะ โอเคดูมาจากช่องส้มเช้งแล้วกันอ่า
อ่า ใช่แล้วก็ถ้าอยากติดตามเพจเข้าไปที่เพจกิวโซบุฟเฟ่มหาชัย
อ่ะ โอเคโอเคจบ
มีสาขาเดียวนะครับ
อยู่อยู่ตรงไหน
พิกัดอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัยตรงข้ามกันเป๊ะๆเลย
โรงพยาบาลเอกชัย
โรงพยาบาลเอกชัยมหาชัยที่มหาชัย
อยู่มหาชัยนะคะร้านนี้อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัย
ใช่ ใช่จังหวัดสมุทรสาคร
จบ ฝากเป็นกอลิเกหน่อย
ฝากเป็นกรลิเกมาร้านกิวโซ อาหารโอ้โห ถามหา เมนูใหม่ๆเขาได้จัดมา รับรองอิ่มอุราง ทุกที่ เมนูใหม่ๆขอให้รีบมา รับรองราคาดีดี
เต็งเต็งเต็ง
อ่า
เต็ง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 
ฝากร้านไว้ด้วยร้านกิวโซบุฟเฟ่มีร้านเดียวสาขาเดียว
โอเคเลย
แล้วก็ร้านชาบูโก
อ่ะ
นะครับ
ที่สำคัญก็คือฝากด้วยแล้วกันนะคะช่องส้มเช้งสามช่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม อ่า
subscribe และที่สำคัญต่อไปนี้เราเจอกันทุกวันเสาร์ค่ะเพราะลูกๆฉันกลับมาทำงานกันแล้วโยกเรียนจบแล้วนะคะ
ใช่ อ่า อ่า
เออฝากทุกคน
คิม
congratulation กับหนูด้วยค่ะ
เอ
อ่า
หนูเรียนจบแล้ว
อ
ฝากด้วย
ค่ะ
ง่ายๆเลยอยากรู้เวลาปิดเวลาเปิดเข้าไปที่เพจ
ที่เพจหรือว่าจะโทรโทรจองล่วงหน้าเข้ามาที่เพจได้เลย
ค่ะ เข้าที่เพจได้เลยนะคะไปวัน
มีเบอร์โทรศัพท์ติดตาม
เพจยิง
นี้ขอบคุณมาก
วันนี้ขอบคุณมากๆหนึ่งแสนสี่หมื่นคน
คนตามกี่คน
โอเค
นี่คือเพจแท้วันนี้ขอบคุณพี่ส้มครับขอบคุณน้องหยกน้องคิมมากๆ
สบายใจขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมบ๊ายบายครับ
วันนี้อินจังตั้งอยู่ครบ
ตั้งอยู่ครบ